ในวิดีโอนี้นะครับเราจะสอนวิธีการแทรก Google Map ลงไปยังบล็อกของเรานะครับ ซึ่งวิธีการนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ maps dot google dot com maps dot google dot com นะครับ เมื่อเราเข้ามายังหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ เราก็พิมพ์นะครับ สิ่งที่เราต้องการค้นหานะครับ เช่น สมมติผมต้องการค้นหามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็พิมพ์ keyword ลงไปแล้วก็ค้นหา map นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมได้ทำการค้นหาข้อมูลมหาวิทยาลัยมหาสารคามไว้แล้วนะครับ ก็คือแผนที่ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อทำการขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือคลิกที่เครื่องหมายลบนะครับ เพื่อทำการย่อภาพนะครับ หรือนะครับจะทำการคลิกเมาส์แล้วก็ลากไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับในแผนที่ของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดูแบบมุมมองแบบแผนที่นะครับ มุมมองแบบภูมิประเทศนะครับ หรือเป็นมุมมองแบบดาวเทียมก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้จากนั้นนะครับ ถ้าเราค้นหาแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะแทรกแผนที่ลงไปในบล็อกของเรานะครับ วิธีการแทรกแผนที่ลงไปในบล็อกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกที่คำว่าลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกสองตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือวางลิงก์ในอีเมล ก็คือทำการส่งอีเมลให้เพื่อนๆ หรือว่าวาง HTML เพื่อฝังในเว็บไซต์นะครับ โดยที่เราจะเลือกที่วาง HTML เพื่อฝังในเว็บไซต์ จากนั้นนะครับเราจะทำการกำหนดนะครับกำหนดเองและแสดงตัวอย่างแผนที่ที่ฝังไว้นะครับ ให้คลิกที่กำหนดเองได้ จากนั้นนะครับให้เราดูว่าขนาดของแผนที่ที่เราต้องการนะครับ ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ หรือกำหนดเองได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกที่ขนาดเล็ก จากนั้นนะครับ นี่คือตัวอย่างของแผนที่นะครับ ที่จะทำการแสดงในหน้าบล็อกของเรานะครับ ให้เราทำการคัดลอกนะครับให้เราทำการคัดลอกนะครับ ตรงนี้ลงมา จากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปหน้าบล็อกของเรานะครับ เมื่อทำการคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาหน้าบล็อกของเรา แล้วนะครับ กดที่ปรับแต่ง นะครับ จากนั้นเราก็กดที่เพิ่ม Gadgets นะครับ เราก็เลือกที่ Gadgets HTML JavaScript นะครับ ในหัวข้อนะครับ ผมจะพิมพ์เป็น ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น คณะวิทยาการ สารสนเทศนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ วางนะครับ ตัวโค้ดนะครับที่ที่ผมทำการ Copy มาจาก Google Map นะครับลงไป จากนั้นนะครับก็จะกดที่บันทึกนะครับ เพื่อทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้นนะครับจะกดที่บันทึกอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการบันทึกองค์ประกอบของหน้าเว็บ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ เราจะคลิกที่ดูบล็อกนะครับ เพื่อทำการดูความเปลี่ยนแปลงนะครับของบล็อกของเรา นะครับ แล้วก็มาดูหน้าบล็อกได้นะครับ โดยเลื่อนลงมาข้างล่างสุด เราก็จะเห็นนะครับ แผนที่นะครับก็จะมาแทรกนะครับอยู่ในส่วนล่างสุดนะครับ โดยที่มีหัวข้อว่าเป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตกแต่งนะครับ ข้อความนะครับให้สวยงามได้นะครับ นี่คือเป็นวิธีแรกที่เราจะทำการแทรกแผนที่นะครับลงในบล็อกของเราได้ หรือนะครับเรา ก็สามารถแทรกแผนที่ลงไปในบล็อกของเราได้อีกวิธีการหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ โดยคลิกที่บทความใหม่ จากนั้นนะครับเราก็สามารถคลิกที่แก้ไข HTML แล้วก็ทำการแทรกโค้ด ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ชื่อเรื่อง แล้วก็อย่าลืมนะครับให้พิมพ์ป้ายกำกับนะครับ เราสามารถคลิกที่แท็บเขียนนะครับ เพื่อที่ตัวอย่างนะครับของแผนที่ได้ จากนั้นนะครับให้กดที่เผยแพร่บทความ เพื่อทำการเผยแพร่บทความนะครับของเรา แล้วก็คลิกที่ดูบล็อกนะครับ เพื่อที่จะดูบล็อกว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมาดูบทความที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แผนที่นะครับก็จะถูกแทรกนะครับลงไปในบทความของเรานะครับ ในแผนที่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการเลื่อนนะครับ ดูแผนที่ได้นะครับ เหมือนกับเข้าไปดูใน Google Map นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่จะทำให้เราทำการแทรกแผนที่ลงไปในบล็อกของเราได้